สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ เกือบ 5 โมงแลงครับพี่น้องครับ 4 โมงกว่าๆ ครับ เปิดราคางัวเด้อ เพิ่งลงรถมา ลูกสาว KF31 ครับ อายุปีต้นๆ ครับ ปีต้นๆ แล้วเด้อนี่ครับ ปีต้นๆ แล้วครับ เปิดไว้ 18,000 เท่านั้นครับ 18,000 ครับ หน้าตาฮึกฮึก ฮึกฮึกเลย หนาดี หนาดีขนาด 18,000 ครับพี่น้องครับ งัวปีต้นๆ แล้วนี่ เบิ่งหนาว่าแม่นพ่อ อุ้ย กระบาลกว้างแฮง อาจสิบ่มีเขาเด้อตัวนี้ครับ อาจสิบ่มีเขาครับ เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่งครับ เขาธรรมชาติครับ มันตู้ๆ ครับ <laughs> เขาอาจสิบ่ป่งครับ ผุ่นเบิ่งครับ หน้าตาฮึกแฮงครับ นี่เบิ่งครับ ปาดเข้าออกครับ มีเข้าอยู่เด้ แต่ว่าใส่เมาอยากดึงยากแน่ครับบัดนี้ครับ <laughs> ถ้าพี่น้องเอาไปก็บอกบ่าวตึ๋งสนเข้าให้ก็ได้เด้อ ใส่เข้าให้คือเก่าก็ได้ ปาดเข้าออก อยากดึงยากๆ แน่จักหน่อยครับ นี่อยากให้ใส่เข้าให้คือเก่าก็ได้ครับ แต่ว่าใส่เมามันหัดคืองัวงามตัวละครับ พี่น้องครับ 18,000 ครับพี่น้องครับ สูงเกือบ 130 ครับ สูง 128 ครับ อายุปีกว่าครับ ปีต้นๆ ครับ บ่ทันฮอดกว่าดอก ปีต้นๆ ครับ แต่ว่างัวหัดตัวใหญ่ครับ หนาดีครับ ฮึกดีครับ หน้าตาฮึกดี นี่ฮึกดีเลย กระบาลกว้างๆ หูสั้นๆ นี่กระบาลกว้างๆ ปาดเข้าออกครับ ใผอยากได้เข้าคืนก็บอกบ่าวตึ๋งครับ เดี๋ยวใส่เข้าให้ใหม่ครับ นี่ อุ้ย หนาแว่นพอครับ กระบาลกว้างดีครับ กระบาล ตั้งข้อหนาๆ ครับ 18,000 ครับพี่น้องครับ 18,000 มันบ่อยากให้ผูกปานใด งัวปล่อยอิสระอยู่ในคอก เล็บงามครับ เล็บงามดี ข้อขาดี นมสี่เต้าอยู่ บรรยากาศครึ้มครับ สีนี่เข้มอยู่ครับ สีแดงเข้มอยู่ หัดบ่ซ้ำลูกช็อกโกแลตที่ขายไปดอกครับพี่น้องครับ ตัวนั้นโพดอีหลีสี แต่ว่าตัวนี้ได้ความใหญ่ขึ้นมาครับ ปีต้นๆ แล้วครับ สูงเกือบ 130 เด้อ แม่สาวสดๆ ครับ 18,000 เท่านั้น สนใจโทรด่วน พิกัดขอส่งใกล้ๆ ครับ นี่ พอได้เล็มกะไปคือเก่าครับ นี่เบิ่งครับ โอ้ย หน้าตาครับ 18,000 ลูก KF31 ครับ สูงเกือบ 130 ครับ อายุปีต้นๆ แล้ว หนาดีครับ หนาดีขนาด เพศสีดำ อันดำๆ นี่เกือกขี้นะครับ เกือกขี้ คอกมันจืดแน่ คอกมันจืดแน่ งัวเกือกขี้ครับ 18,000 ครับ นี่ลงนา ลงนาปีหน้าอาจสิได้ผสมครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนไว้ซะก่อนครับ เขานี่คือสิบ่มีครับ ตุปุครับ นี่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่งเด้อครับ ธรรมชาติครับ เขาธรรมชาติ 18,000 พี่น้อง ขวัญจับดี อ่างดี หนังหนา หนังหนาขนาดเลย หนังหนาขนาด แข้งขาดีเบิด ลำโตดี ลำดีขนาด ลำโตลำคิงแข็งดี ลำโตลำคิงแข็งดีขนาด โอ้ย มักหน้าเพิ่นแฮงครับพี่น้องครับ หน้าตาฮึกดี อ้าว 18,000 สนใจฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ ฝนก็กำลังมาแล้วพี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว เข้าคอกมาหั้นก็รถติด กุมกันอยู่โดนเติบ พอดีได้ทีมงานพ่อวานมาซอยดึง <laughs> อ้าว สนใจโทรมาครับ 18,000 ลูก KF31 สูงเกือบ 130 สูง 128 แล้ว คันบ่มักเมากะ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งใส่เข้าให้คือเก่าก็ได้ครับ เอาไปทั้งเมาทั้งเข้าไปเลย 18,000 ครับพี่น้อง 18,000 มาเบิ่งอีก เพิ่มอีกสองตัวครับ ตัวนี้ 15,000 ยังๆ ครับ 15,000 ตัวนี้ปีกว่าครับ 15,000 ครับ สูง 130 นี่ 15,000 ดูลำตัวยาวอัดลาด ตัวนี้ถ่ายในคอกเด้อ ถ่ายให้เบิ่งแล้วนอกคอกเมื่อวานนี่ 15,000 ครับตัวนี้ นี่ 15,000 สดๆ ครับ ตัวนี้สดๆ 15,000 ครับ ตัวนี้ 15,000 งัวปีกว่าแล้ว ตัวนี้ 15,000 ครับ เอาตัวนี้จาก 18,000 เอา 15,000 คือกันเลย ยกชุดจับใส่กันก็ได้ครับ งัวหัวหลุน ตัวนี้สิเข้า 2 ปีละ สาวพร้อมผสมเด้อตัวนี้ครับ สาวพร้อมผสม สูง 135 เกือบ 140 นี่ 15,000 คือกัน จาก 18,000 เอาไปเลย 15,000 ครับ นี่ ขายใส่กันครับ จับคู่ใส่กันเอาก็ได้ นี่ สิได้ตัวละ 18,000 แต่ว่าเอานำ 15,000 ครับ นี่พร้อมผสมครับ สาวใหญ่พร้อมผสม แข้วคู่หนึ่งขึ้นบ่ทันสุดดอก งัวสิส้น 2 ปีแล้ว ไว้ใกล้ผสมแล้ว 15,000 ครับ ตัวนี้ 15,000 อ้าว 15,000 มีอยู่สองตัวครับ พี่น้องจับไปนำกันยกชุดเลยก็ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้ 18,000 ครับ ลูก KF31 สุดยอด ความหนา ความงาม บ่ขี้ร้าย ตัวใหญ่ ปีต้นๆ แล้ว เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ฝนก็สิมาแล้ว บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับ สวัสดีครับผม